การที่ศาลจังหวัดมีนบุรีมีคำสั่งคุ้มครองฉุกเฉินห้ามสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนำข้อบังคับลักษณะปกครองฉบับปรับปรุงแก้ไขมาลงมติรับรองธรรมนูญใหม่ฟีฟ่า 15 มิถุนายนนี้ ที่ผ่านมานะครับจนทำการประชุมวันดังกล่าวต้องเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดและกลายเป็นข่าวใหญ่ที่โด่งดังไปทั่วประเทศ แต่กับบทสรุปของทางออกอยู่ที่ไหนไปติดตามเรื่องนี้กับ Gossip Sport ครับ
หลังจากที่ศาลจังหวัดมีนบุรีมีคำสั่งคุ้มครองฉุกเฉินชั่วคราว ห้ามสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนำข้อบังคับลักษณะปกครองพุทธศักราช 2556 ฉบับปรับปรุงแก้ไขมาให้สมาชิกลงมติรับรองในการประชุมใหญ่พิเศษเมื่อวันที่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมาจนกว่าศาลจะมีคำสั่งพิพากษาถึงที่สุดตามที่สโมสรพัทยา FC เป็นโจทยื่นฟ้องการออกคำสั่งดังกล่าวเป็นเหตุให้สมาคมฟุตบอลต้องเลื่อนการประชุมดังกล่าวออกไปอย่างไม่มีกำหนด ว่ากันว่าข้อขัดแย้งดังกล่าวเกิดขึ้นจากการที่ธรรมนูญฉบับใหม่ของฟีฟ่าซึ่งจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ ระบุในข้อที่ 21 ให้สมาชิกที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งนายกสมาคมได้เพียง 72 เสียง จากเดิมที่มีอยู่ 180 กว่าเสียงและอีกปัจจัยหลักที่ทำให้การลงมติรับรองธรรมนูญฉบับใหม่อาจจะสะดุดคือการออกมาชี้แจงของนายเทียรี่ เกลอเกเนสผู้อำนวยการฝ่ายดูแลและพัฒนาชาติสมาชิกของฟีฟ่าที่ถูกโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กนำมาโจมตีกับวลีสั้นๆแต่ได้ใจความทั้งอนาคตไม่ควรฝากไว้กับสโมสรสมัครเล่นและฟีฟ่าไม่บังคับให้เข้ามาเป็นสมาชิกแต่คุณเลือกที่จะเข้ามาด้วยความสมัครใจประโยคดังกล่าวต่างชาติอาจจะถือว่าเป็นเรื่องปกติแต่สำคัญสังคมกีฬาไทยมองว่านั่นคือการเสียดสีประเด็นดังกล่าวมารุมมาตุ้มถึงขั้นที่สโมสรสมาชิกจำนวน1ใน3หรือประมาณ61เสียงจากทั้งหมด183เสียงจะร่วมกันลงชื่อเพื่อขอให้การกีฬาแห่งประเทศไทยจัดการเลือกตั้งนายกสมาคมตามพรบการกีฬาขณะที่สมาคมฟุตบอลหลังจากที่รายงานเหตุการณ์ดังกล่าวไปยังสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติแล้วก็เตรียมยื่นเรื่องอุทธรณ์อะไรคือปัญหาข้อขัดแย้งของสองฝ่ายหรือข้อขัดแย้งของธรรมนูญใหม่ฟีฟ่าทางออกอยู่ที่ไหนหรือทางออกอยู่ที่ถอนฟ้องก่อนเข้าสู่โหมดเลือกตั้งเพื่อรับรองธรรมนูญใหม่